Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking.
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับเกม xshot นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวปืนนะครับ ที่เติมได้จากโปรโมชั่น หกพัน นะครับ เป็นปืน แปด ดาวถาวรนะครับ ก็คือปืน Poseidon นะครับ แบบไม่ awake นะครับ คุณสมบัติก็ตามนี้เลยนะครับ มัมมี่หนึ่งทำลายเพิ่มขึ้น แล้วก็โหมด พี วี อี ทำลายเพิ่มสูงนะครับ มา ไปเข้าเกมเลยนะครับ เราจะไปดูกันว่าปืนนี้มันแรงหรือเปล่า มาแล้วครับ เอาปืนนี้แม่งบั๊ก บั๊กไม่มีเสียงปืน แต่มีแต่เสียงกระสุนกับรอยกระสุนอะไรวะเฮ้ย นี่นะครับก็คือรูปร่างหน้าต่างปืนนะครับ นี่เลย นะครับไป ลองยิงนะครับ โอ้โห นิ่ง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 ดีนะเนี่ย เกาะกลุ่มนะครับ มาอยู่ในห้องเป็นภาษาจีนด้วยปืนนี้ ก็เป็นแบบว่าเป็นลายมังกรอะไรนี้ป่ะ ผมดูแล้วมันเหมือนนะ มาครับ คลิกขวาทำอะไรได้บ้างเนี่ย โหยิงเป็นระเบิดเลยเหรอ มาครับ ยิงหัวนะครับ เลือดเหลือ ห้าสิบเอ็ด จาก หนึ่งร้อยสอง นะครับ ต่อมายิงลำตัวนะครับ เลือดเหลือ เจ็ดสิบสอง นะครับ จาก หนึ่งร้อยสอง นะครับ ต่อมายิงขาหรือเท้านะครับ เลือดเหลือ เจ็ดสิบสาม นะครับ จาก หนึ่งร้อยสอง โอเค ต่อมาก็ คลิกขวายิงเป็นระเบิดได้ใช่ไหม ผมลองยิงดูดิ เลือดเหลือ เจ็ดสิบห้า นะครับ โอ้ รู้สึกว่า ถ้าสมมติว่าเราเลือดน้อยใช่ปะอ่ะ แล้วเวลาเรากดคลิกขวายิงเลือดเราเพิ่มด้วย เดี๋ยวดูนะ นี่นะ เลือดผม สี่สิบหก นะ กลายเป็น ห้าสิบ เพิ่มมาทีละสองใช่ปะ ไม่รู้ว่ะแป๊บนึงนะ เอาเฮ้ย แม่งไม่เพิ่มแล้วว่ะ น่าจะเพิ่มทีละสองแหละนะครับ ผมก็ไม่ทันได้ดู ลองยิงดิ อันนี้เป็นแบบยังไม่ awake นะครับ โอเค เมื่อฝั่งตรงข้ามเห็นนะครับ อืม เมื่อถือนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เลย นะครับ มาก็ สเต็ปเดิมครับ เอาไปลงด่านเฟีย นะครับ โอ้นี่ไงห้องยังค้างอยู่เลย <laughs> ไอดีนั้นอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ มาครับ เข้าไปดูในโหมดเฟียดีกว่า ว่าแรงหรือเปล่า โอเคนะครับ เอาเฮ้ยแม่งเด้ง เมื่อกี้มันเด้ง เอ็ม เอ ที นะครับ แต่ก็ช่างมันเถอะนะครับ ไป แต่แป๊บนึงนะ ทำไมไม่มีเสียงเกมวะ อ๋อ ลืมไปว่าปิดเสียงแป๊บนึงนะ ผมขอเปิดเสียงก่อน มาดิ เออ เดี๋ยวตาย โห ร้อยแปดสิบ ยิงทะลุปะเนี่ย ไม่ทะลุนะครับ ปืนนี้ไม่ทะลุ โห น่าจะแรงเนี่ยปืนเนี้ย คลิกขวายิงเป็นระเบิด ช่องที่สองลองดิ โห ไม่หมดว่ะ โอ้ทำไมมันมีสีอะไรอย่างงี้ด้วยวะ สีเรนโบว์ด้วย มีสีเขียว สีแดง ลองดิ ลองดิ ลองใหม่ดิ โห ตายหมดครับ เน้นๆ ถ้าเน้นๆน่ะตาย นี่ไง เน้นๆ เอาไม่ตาย เอาเฮ้ย เลือดมันเพิ่มด้วย มันเป็นบั๊กของเกมปะเนี่ย ทำไมคลิกขวายิงใส่มันแล้วเลือดมันเพิ่มด้วย น่าจะเป็นบั๊กของปืนนะครับ นะครับ อืม อืม พอกำลังคูณเราเยอะใช่ไหม เวลาเรายิง ออกครั้งหนึ่งเนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะตายนะครับ แบบว่านัดเดียว ตอนนี้คูณสามแล้ว อ่า ตอนนี้ยัง เนี่ยเห็นป่ะเลือดมันเพิ่ม เลือดมันเพิ่มอ่ะ ป่ะ เดี๋ยวผมยิงไอ้นี่ก่อน ยิงบอสก่อน ลองดูว่ายิงใส่บอส บอสเริ่มเพิ่มเปล่า โอเค โอ้ย รถไวอยู่เนี่ย มาครับ ผมจะลองยิงใส่บอสดู เพิ่มปะวะ ไม่เพิ่มนะครับ ยิงใส่บอส เลือดบอสไม่เพิ่ม แต่ว่ายิงใส่ลูกน้องแม่งเพิ่ม อะไรวะ นี่นะครับ ก็ damage ของมันนะครับ ใครเข้าห้องมาวะเนี่ย ก็ตามนี้เลยนะครับ damage โหมด พี วี อี นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะไปลองใน โหมดมัมมี่นะครับ เดี๋ยวออกห้องก่อน ออกห้องให้หมดเลย อ่ะ ไป สร้างก่อน มัมมี่ map เดิมครับ แฮชทาว มา มาครับ อยู่กลางว่ะ ไปตรงกลางเดี๋ยว ตัวไหนเนาะ ตัวไหนจะเป็นมัมมี่ ตัวนี้วิ่งไวนะครับ ของมัน มันมีเยอะกว่า แต่ว่าไม่มีคัมภีร์กับเซตบั๊ก อยู่ไหนวะ มา มุมเลย เลือดหนึ่งหมื่นสองพันนะครับ ยิงหัวครับ เป็นน้ำแข็งเลย เน้นๆ ยิงหัว หมดไปแล้วครับ แม็กมือนะครับ เลือดเหลือแปดพัน ยิงอีก เอาแม่งทะลุข้างหลังอีกแล้ว เกมนี้เป็นเหี้ยอะไรวะ หมดไปแล้วครับ แม็กที่สองเลือดเหลือห้าพัน แม็กที่สาม โอ้โห แม่งไปข้างหลังหมดเลยวะ แม็กที่สี่แล้ว แม็กที่ห้าครับ เลือดเหลือพันหนึ่งร้อยนะครับ ตายครับ โอ้โห มาไปเอาตัวลงมา นี่เลย มาครับ ยิง อืม รู้สึกว่าแม็กไม่พอนะครับ มายิงระเบิดดีกว่านะครับ ตอนนี้มีอยู่ แปดพันหกร้อย นะครับ เหลือ แปดพันสามร้อย นะครับ แสดงว่าลดทีละสามร้อยนะครับ เอา คราวนี้เหลือ แปดพันสองร้อย อะไรวะ เฮ้ย ถือว่ามันจะสุ่มเม็ดกระสุนที่มันเอาออกมานะครับ ตอนนี้เลือดเหลือ แปดพัน นะครับ ลดไปสองร้อยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปืนโพไซดอนนะครับ แบบว่ายังไม่ awake นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบ awake กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น Poseidon-Sea Emperor นะครับ เป็นแบบ awake นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะแรงขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็ไปลุยเข้าห้องเลยโอเค มาละ นี่นะครับ รูปร่างลักษณะของปืนนะครับ หน้าต่างปืนเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเค ไม่มีเสียงปืนนะครับ มีแต่เสียงกระสุนกับรอยกระสุนนะครับ รู้สึกว่าปืนนี้มันจะดีดนะครับ มันจะดีดไปหน่อยนะครับ นี่ดูสังเกต เท่าที่ผมรู้สึกได้นะ มันดีดนะครับ ไม่รู้แม่งดีดอะไรของมัน โอเคนะครับ มาลองเลย ยิงที่หัว เลือดเหลือห้าสิบเอ็ดนะครับ ต่อมายิงที่ลำตัวนะครับ เลือดเหลือเจ็ดสิบสองนะครับ ต่อมายิงขาหรือเท้านะครับ เลือดเหลือเจ็ดสิบสามนะครับ ผมรู้สึกว่ามันแรงเท่ากับอันที่แล้วเลยนะครับ แต่แค่สวยขึ้นอะไรประมาณนี้ป่ะ โอเค คลิกขวายิงแบบระเบิดนะครับ เลือดเหลือแปดสิบเจ็ดนะครับ นัดที่สอง เจ็ดสิบสอง นัดที่สาม สี่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้า ไอ้เหี้ยมือหนวดแป๊บนึง งงงงแป๊บนึงผมขอฆ่าตัวตายแป๊บไปเอากระบอกใหม่มาก่อน โอเค ยิงนัดแรกนะครับ เลือดเหลือแปดสิบเอ็ดนะครับ นัดที่สองเหลือหกสิบ โอ้มันติดพิษด้วยนะครับ รู้สึกว่ามันติดพิษไม่เหมือน อ่า อันธรรมดานะครับ อันธรรมดามันไม่ติดพิษไง แต่เนี้ยติดพิษนะครับ ก็แจ๋วเลยนะครับ โอเค ฝั่งตรงข้ามเห็นปืนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีออร่านะครับ เป็น shock wave นะครับ ดูดิเห็นไหม เป็น shock wave แบบนี้เลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปลอง พี วี อี ดีกว่านะครับ ซึ่งแน่นอนครับ พี วี อี ที่ผมจะลองก็คือโหมด Fear นี่แหละนะครับ ก็ไม่หนีไปไหนหรอกนะครับ โหมด Fear เพราะว่ามันใช้การรีวิวง่ายดีนะครับ มาตัว ตัวใครไม่รู้ได้ออกคลิปก็ <laughs> ไปเข้าห้องครับ โอเค มาละ รู้สึกว่าเมาส์ช้านะครับ เล่นไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ มา มาแล้วครับ วิ่งช้าด้วย ที่จริงมีของแต่งวิ่งเนี่ย แต่ไม่ได้ใส่ โอ้ย รู้สึกแบบนี้แรงกว่าเนี่ย เอาเฮียเหมือนกันอีก แรงแค่นัดแรก <laughs> นัดต่อไปไม่แรง อะไรวะเฮ้ย ผมรู้สึกว่าที่ยิงแล้วมอนไม่ตายทันทีก็เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเลือดมันเพิ่มมั้ง แต่ผมลองสังเกตดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า เลือดมันจะเพิ่มหรือเปล่า อ่ะ ยิงนะ ปึ้ง เอา เลือดมันเพิ่มปะ ไม่เพิ่มนะครับ อ๋อ แสดงว่า มันไม่เพิ่มนะครับ แสดงว่าที่ที่มันเพิ่มไอ้ปืนกระบอกที่แล้วมันเป็นความผิดพลาดของผมเองนะครับ ตอนที่ผมยิงผมเอา เป้าเนี่ยไปชี้ตัวอื่นนะครับ มันก็เลยเหมือนเพิ่มนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นความผิดพลาดของผมเองแหละ <laughs> ก็ไม่รู้ นะครับ แบบ awake ก็คือมันจะ มี skill พิษติดนะครับ มันจะสุ่มนะครับ เป็นลูกดอกนะครับ ว่าลูกดอกไหนจะติด ลูกดอกไหนไม่ติดนะครับ ก็ ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวรอบอสลงมาก่อน อืม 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 ตายหมดดิวะเฮ้ย มาครับ damage อยู่ที่เจ็ดสิบห้านะครับ รู้สึกว่าปืนนี้ยิงแล้วมันเงียบมากเลยแบบว่า silent อะไรอย่างเงี้ย มาแล้วเปิดน้ำแข็งครับ คูณสองเข้าไป damage หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับ เอาเฮ้ย มันมีอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับ มันเป็นรูปดาบเมื่อกี้ดาบปักพื้นเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็น ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไร อ๋อ รู้สึกว่ายิงแล้วเลือดเราเพิ่มขึ้นด้วยมั้ง ไม่แน่ใจ ขอโดนตบก่อน เห็นไหมครับ ตรงโลโก้ มันเป็นไอคอนนะครับ มุมซ้ายล่างเห็นปะที่มันเป็นรูปคนแล้วก็บวก ไม่รู้บวกอะไร ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ก็คร่าวๆนะครับสำหรับ พี วี อี นะครับ ผมขอเข้าไปดูก่อนว่า skill มันบวกอะไร นะ อันนี้ออกไปเลย มันก็ไม่มีบอกนะครับว่ามันคืออะไร แต่ถ้าเอาไปลองกับโหมดมัมมี่ผมคิดว่า damage ก็น่าจะเท่ากันนะครับ เพราะว่า ไม่แน่ใจอะนะ แต่ว่าผมขอไม่รีวิวดีกว่านะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ก็ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับผม